ไฟไหม้ครับไฟไหม้เด้อพี่น้องเด้อไฟไหม้ป่าไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่า หัวบ้านหัวบ้านพี่น้องเออมื้อนี้ มาดับไฟซอยเพิ่นเด้อนี่เอิ้นหารถ ดับเพลิงรถปอพอ มาแล้วครับมาแล้วรอแล้วรอแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดสาวาสิงพี่น้องเอาไฟไหม้ครับไฟไหม้ นี่รอถ้าดับครับพี่น้องรอถ้าดับ รอถ้าดับเด้อพ่อใหญ่สายนี่พี่น้องพายบ้างเลยนี่ พายบ้างพายบ้างพายบ้าง พุ่นรถ โอ้พี่น้องไฟไหม้รถปอพอรถอันดับเพลิงก็มาแล้วล่ะ รออยู่รอรอจังหวะพี่น้อง มาช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านของเฮาไฟไหม้ป่าไฟไหม้สวนป่ายูคาเออใกล้สวนยางพี่น้อง เด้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 ใส่เครื่องพ่น แบตเตอรี่ก็ดับได้พี่น้องนี่ กันไว้พี่น้อง บรรเทาไว้หน่อยนึงนี่สูดถึงซุ่มไว้หน่อยนึงนี่ กันไว้ได้ เออมืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น เอา ดีแล้วล่ะดีอยู่ให้อยู่รถดับเพลิงเพิ่นรถ ดับเพลิงรถปอพอเออมาเตรียมรอหา ดับใกล้ๆเข้าสวน ยางพี่น้อง นี่ครับมาแล้วรถดับเพลิงกันได้รถดับเพลิง รถดับเพลิงรถส่งน้ำเออระวังเตรียมพร้อมน้ำต้องเต็มถังตลอดเวลา อบต.ด่านศรีสุขอำเภอโพตากหนองคายเด้อ รถน้ำเพิ่นก็มารอถ้านี่คันมาใกล้ๆพี่ละไปสิสีด นี่รถเข้าไปบ่ได้เด้ รถเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วรอเวลาเจ้าหน้าที่ เออปอพ ฝ่ายแผนกบริการประชาชนแผนกบริการพี่น้อง ใหม่สวนยางใหม่ ป่าหญ้าคาป่าละเมาะใหม่ใกล้ๆบ้าน เอิ้นหาเอ่อรถดับเพลิงอบต.ได้ทันที บ่จำเป็นต้องใหม่บ้านใหม่เฮือนพี่น้องบ่มีละอันนั้นบ่หลีบ่มี เออสำคัญก็คือใหม่ ป่าใหม่ชุมชนนี่แหละพี่น้อง ก็ตั้งเอิ้นหา รถดับเพลิงอบต.ทันทีมาภายในสิบห้านาทีพี่น้อง ก็ดับได้คือกันพี่น้องเออนี่ดับได้คือกันดับลาดไว้สักก่อน บ่ให้มันลาม เด้ มันการมันเป็นหิน ส่วนนี้ ส่วนดับได้ก็ดับได้รอรถดับเพลิง ดับก่อนก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้บ่อยู่บ่อยู่ดอกพี่น้อง นี่อยู่ไกลเพิ่น ฉีดเขาได้ รถดับเพลิงดับแล้วพี่น้องพุ่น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  บ้านเฮาน้ำไหลไฟสว่างเด้อพี่น้องเด้อรถดับเพลิงไฟไหม้ป่าก็เอิ้นหาได้ทันทีบ้านของเฮา ตำบลของเรา
ครับเดี๋ยว